สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ คลิปนี้ผมก็มีปืน Mulan นะครับผม แต่ว่าเป็นตัว Lunar New Year นะครับ ก็เป็น skin นะครับ น่าจะเข้ามานานแล้วมั้ง หรือไม่ก็สักพักนี่แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ติดตามนะครับ แต่ว่าปืน skin มาใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็มักจะดีกว่าเดิมนะครับผม โอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ โดยปกติปืนเนี่ยที่เราเห็นน่ะ มันจะเป็นสีม่วงใช่ไหม แต่ว่ามารอบเนี้ยแม่งเป็นสีชมพูเว้ย damage เริ่มต้น สองร้อยหกสิบ ทำเป็นเล่นไป ยิงทะลุปะวะ โอ้ยยิงทะลุด้วย เออลืมไปพวกปืน แปดจุดห้า ดาวมันยิงทะลุตัวคนนะครับ เกือบจะทุกกระบอกเลยมั้ง เฉพาะพวกปืนใหม่ๆนะครับผม ปืนเก่าๆผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ โอเคแต่ว่าโคตรแรงนะครับ อันนี้ผมกด ผมกดอะไรวะ กดเฟียตำนานคนเดียวนะครับ อันนี้อยู่อยู่จีนนะ ไม่ได้อยู่ไทยนะนะครับ ปืนนี้สีม่วงมันก็แรงอยู่แล้ว ปืนเดิมๆของมันนะแต่ว่าพอมาเป็น skin ตัวใหม่เนี่ย skin New Year เนี่ย แม่งแรงกว่าเดิมอีกนะครับ หรือว่าเซิร์ฟจีนมันแรงอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรืออาจจะแรงเพราะ skin นะครับผม โอเค อันนี้ก็ยิงไปเลย ยิงทะลุนะครับ ชิวๆไป แตกหมดครับผม โคตรแรง แล้วผมชอบตัวเลข damage ของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ เพราะว่าตัวเลขมันแบบว่ามันดู smooth ดีนะครับ มันดูแบบไม่ค่อยเกะกะ เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยเราอะผมว่าตัวเลขมันดูเกะกะไงก็ไม่รู้อะจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวนี้ใช้เป็นมีดคาถาแล้วกันนะครับ ไวดี ง่ายด้วย หมดยังอ่ะยังไม่หมด เคลียร์ต่อครับผม มาเยอะกันจังวะ ไป ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เคลียร์ตัวข้างหลัง โอเค หมด รอบที่สี่ครับ มีทั้งบอสมังกรนะครับ แล้วก็ไอตัวที่มาอยู่ด่านที่สามอะเรียกว่าอะไรวะ บาล็อกเหรอ ไม่รู้ว่ะ ยิงแม่งก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยนี่ยิงทะลุไปเลยครับผม ปืนดีอย่างนี้ ต้องใช้แล้ว ต้องใช้คุ้มหน่อย ไปครับ ทะลุไปนั่นแหละ อ่ะแล้วลูกน้องกูเป็นไงบ้างเนี่ย จะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> ตายเรียบร้อย ยิงทะลุไปเลย ทำไมบอสอึดจังวะ เออ ตายแล้วเว้ย ยิงดิครับ รออะไรอ่ะ แตกครับ หัวแตกไป ไปมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ซ้อนมาดิ ซ้อนมา ซ้อนมาเยอะๆเลย สองตัว เยอะตรงไหนวะ ตายแน่ แตกคู่ เออ เป็นไงล่ะ ของเขาดีจริงนะครับ ปืนกระบอกนี้ มาจัดการลุยครับ ตอนนี้พลังโจมตีคูณสิบเจ็ดนะครับ ยิงเข้าทีก็ สี่ร้อยสามสิบแปด ครับผม แล้วก็ไอตัวเลข สามสิบ นี้น่าจะเป็นติดคีหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็น damage เพิ่มเติมนะครับ ก็รวมๆแล้วก็เกือบห้าร้อยนะครับ ไอ้เหี้ยจะแรงไปไหนวะหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งช้าจัดตอนนี้ ระวัง ระวังอย่าโดน skill น้ำแข็งแม่งก็พอละ หลบแป๊บ นี่หลบหลังกำแพง หลบหลังกำแพงนี่ปลอดภัยชัวร์ ยิงเข้าไปเลยครับ เลือดบอสคือแบบแทบจะไหลเป็นน้ำอะตอนเนี้ย เฮ้ย หลบแป๊บ แม่งโดนจนได้ ไม่ทันได้หลบนะครับเมื่อกี้ โทษที ยิงประมาณตรงไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวมันยิงทะลุกำแพงปะลองแป๊บ ไม่ทะลุว่ะ โอเค งั้นยิงฉลับด้านข้างก็ได้ ปืนนี้ไม่มีแรงดีดครับ ยิงได้สบายๆ โดนทุกเม็ดอะบอกเลย เป็นลูกแป๊บ ยิงไปเลยครับผม ไปขยับอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ยิงไปเลย เดี๋ยวพอ Fear of Death เราค่อยออกไปนะครับ เป็นลูกแป๊บ ยิงต่อครับผม จะปล่อยมันเยอะแค่ไหนอะเอามานี่ of Death ออกมา ทำไงออกมาวะ Fear of Death ยิงลงพื้นแม่งเลย ไปนี่ไงมาแล้วมาแล้ว skill Z ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ว่าลองแล้วกัน ลองกดดู เพื่อแบบ เพื่อแบบมีประโยชน์นะครับ เลือดไหลเป็นน้ำมาบอกเลย เดี๋ยวถอยก่อนจะตาย โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นก่อนดิ้นก่อน หลบแป๊บ อืม หลบได้ไงวะกู ฮึบ โอ้ นี่หลบไม่ได้ ไอ้น้ำแข็งอะแม่งหลบไม่ได้เว้ย Fear of Death ออกมา เออ ออกมา ยิงอัดเข้าไปเลยครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจมันนะครับ ยิงเข้าไปเลย ยิงทีแบบเกือบตายอะ ถ้าเจอแบบพวกปืนกระบอกแรงๆอะครับ แล้วกูก็ตาย โอเค ไม่เป็นไร เกิดใหม่ได้ เกิดใหม่ได้ เคลียร์เลย กระทะน้ำแข็ง แล้วก็ยิงเข้าบอสต่อเลย ไหลมอนพวกนี้เดี๋ยวรอแม่งหลุดเข้ามา แตกหมดครับ ยิงต่อไป ต่อเนื่องเลย ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับ ปืนเรามันแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เอามีดเคลียร์ไอ้พวกตัวด้านข้างดีกว่า โอเค แล้วก็ยิงต่อเลยครับผม ยิง เอ้ย แล้วมันไปตามตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  ชิบหายแล้วบอสแม่งเพิ่มเลือด ทันอยู่ปะ สงสัยต้องใช้ปืนนี่แหละเคลียร์ ผมว่านะ จะได้แบบว่าเป็นการยิงบอลไปในตัว แต่ว่าทำไมยิงเราไม่เข้ามอนเลยวะ เฮ้ยมึงไปตามตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็น เอาตัวพวกนี้ก่อน หมดยัง โอเค หลังแดง ได้อยู่ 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 ได้อยู่กับเฮียแล้ว ยิงไป ยิงไป ต้องใช้มีด ต้องใช้มีด เดี๋ยวเคลียร์ประมาณแถวๆตรงนี้แล้วกัน ทั่วถึงหน่อย ยิงไปเลยครับผม แล้วทำไมชอบไปตามไอ้ตัวพวกนั้นล่ะน้อง โอเค หมดยัง สองตัว ยิงต่อครับผม โอ้โห ขยันเอา เอาลูกน้องมาจังวะ เป็นลูกแป๊บ ยิงต่อ โอเค เอ้ย เหลืองไหนอีกเนี่ย เอ้ย หลังแดง หลังแดง ใจเย็น ใจเย็นพวก ยิงต่อเลยครับผม ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว ปล่อยแม่งอย่างนี้เลย โรยไปเลย <laughs> มายิงครับผม อย่าให้มันฮิวเลือด ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากแน่ โอ้โห ทำไมมาตบไปตัวนี้ผมรู้สึกเริ่มรำคาญแล้วไอ้ตัวพวกเนี้ย ยิงต่อครับผม บอสใกล้ตายแล้ว เคลียร์ไม่ทันสักที สงสัยต้องอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้เลยแล้วกัน ยิงไปเลยยิงไปเลย สามตัวอีกสามตัว เออมันปล่อยน้ำแข็งมา ยิง ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยเชียจะตายอยู่แล้วไม่ตายกูสักที เป็นลูกแป๊บ ยิงต่อครับผม เอาตัวที่แบบว่าอยู่ไกลๆ โอเคหมดยิงโอเคแตกครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับบอสเปียตำนานก็ลองแวะมายิงด่าน เอช พี นะครับแค่ ให้ดูว่ามันพอเล่นไหวไหมนะครับไม่ได้เล่นยันจบนะโอเคป่ะ ลองเล่นดูเฉย ยิงเข้าสองร้อยนะครับ damage เริ่มต้นโอเคยิงไปเลยยิงทะลุไปเลย แต่น่าเสียดายว่ะแม่งแมกกา magazine ให้มันน้อยเกินหมายถึงไอ้ตัวเลขด้านหน้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กระสุนแค่นี้แหละน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว นะครับ โอเคยิงเลย ยิงทะลุไปเลยครับผมต่อแถวมาเรียงคิวมา ยิงทะลุหมดอะ เออแล้วก็ไอหัวถุงรู้สึกว่ามันจะอึดมากเลยโอ้ยกระตุก กระตุกเลยวะ ไอหัวถุงนี่แม่งกระตุกจริงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระตุกดิแม่งอึดจริงนะครับผม ถ้าเทียบกับไอตัวที่ไม่ได้ใส่คลุมหัวนะครับ เรียบร้อย เคลียร์ด้านล่างต่อครับ มาแล้ว ต้องเล็งส่วนหัวนะครับยิงเข้าแรงบอกเลย เอ้ยเหมือนมันยิงไวขึ้นปะวะถ้าสมมุติว่า เรา ปล่อยค้างไว้อะเดี๋ยวผมคิดไปเองวะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ ไม่รู้วะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอสัตว์ทำไมมันเยอะจังวะ ก็ว่าตัวไหนแม่งยิงขยันยิงชิบหายเลย โอ้จะตายจะตายเอ้ยยังไม่ตายนี่หว่าเลือดตั้งเยอะตายตรงไหน โอ้เยอะเยอะจัดเยอะจัด หมดสักที ไหนผมลองเทสยิงดิ ขอลองแป๊บ เดี๋ยวผมรู้สึกไปเองวะเอาใหม่ ก็ปกตินี่หว่า ก็ไม่มีอะไรโอเคน่าจะคิดเองแหละ ไปลองเลย โอ้ยเนี่ยเยอะจริง โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย ต่อแถวมาเรียงมาเป็นแถวเดียวเลย ยิงทะลุทีเดียว ต้องทำไงวะนี่ต้องประมาณนี้โอเค ได้อยู่ครับ ยิงเลย หลบหลังครับหลบหลังครับเอาแล้ว <laughs> ไอ้ห่าจะหลีกทำไมวะ เฮ้ยเรามาจากไหนเนี่ยมึงก็วิ่งไวเกินน้อง เอาเอา ยิงหมดไม่สนลูกใครครับ เฮ้ยแล้วมองหน้ากูทำไมมองข้างหลังดิ เออ มั่วอีกแล้ว ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับโอ้ยตัวพวกนี้ก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย หมดสักทีไอ้หมดก็เฮียแล้วยังเหลืออยู่ ป่ะวิ่งไปเลยครับผมด้านหน้ายังมีอีก ด้านหน้ายังมีอีกครับ มาครับ มาแล้วเว้ย ยิงเลย แตกครับแตกครับแตกครับ แตกครับแตกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแตกกูจะแตก ยิงก่อน เอาด้านบนเลยไปด้านล่างก่อนไอหัวถุงนี่แม่งอึดนะครับเอาหัวหัวถุงกันเลย ทำไมนี้มีเยอะ เดี๋ยวลูกแป๊บ มันลุมยิงผมเว้ย ลุมยิงแล้วไงวะ เจอปืนนี้เข้าไป เคลียร์หมด โอเค เดี๋ยวไปเจอบอสดีกว่า หมดแล้วมั้ง คงไม่มี spawn มาเพิ่ม โอเค เดี๋ยวลองยิงบอสดูนะครับว่า work หรือเปล่า ถ้ามาเล่นด่าน เอช พี อ่ะ เรามาดูกัน มาแล้วนะครับผม ยิงเข้าอะไร สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลือดบอสคือแทบจะไม่สะกิดเลยนะครับ ทางที่ดีนะครับ ไปหาพวกคนที่มีระเบิดใจดี ระเบิดน้ำแข็งมาดีกว่านะครับ ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ แล้วก็บวกกับพวกปืนการูด้า ปืนฉินเจิ้งกวนอะไรก็ว่ากันไป หรือปืนอะไรก็ได้ที่มันยิงเข้าแรงๆอ่ะ อันนี้ก็คือมันก็ยิงเข้าแรงนะเว้ย แต่ว่ามันไม่ไหวว่ะทุกคน มันไม่ไหวจริง เนี่ยมันพอเล่นได้เว้ย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ ผมผมไม่ค่อยแนะนำไอ้กด เอฟ สอง ทำอะไรได้วะไอ้กด เอฟ สอง ยิงได้วะเมื่อกี้เห็นปะเห็นลำแสงเมื่อกี้ว่าสีฟ้า ลองยิงดิยิงไปเรื่อยๆดิ ยิงไปยิงไป ยิงเข้าหัวแรงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ย อยู่ด้านหน้าโดนไฟ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงเข้าหัว เฮ้ย จะตายอ่ะเฮือตาย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน เอช พี นะครับ ถ้าเราเอามาเล่นยิงไอ้พวกมอนพวกบอสด่าน เอช พี นะครับสำหรับผมนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับปืน Mulan Lunar New Year นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ชอบกันหรือเปล่าคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ